สวัสดีค่ะ พวกเราโครงงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ด ขนมหวานเมืองเพชรบุรี สู่โลกออนไลน์ TikTok Facebook YouTube
และ คิว อาร์ Code ครับ
คำขวัญประจำจังหวัด เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม
ที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเพชรบุรีเรานะคะ ที่นี่ก็คือเขาวังพระนครคีรีค่ะ
พวกเราก็จะพาไปชมร้านขนมหวานเมืองเพชรบุรีค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำตาลโตนดแท้ๆของเพชรบุรีเลยนะคะ น้ำตาลโตนดเพชรบุรีทำจาก
น้ำตาลโตนดแท้ๆ
มีรสชาติหวานหอมอร่อย
สวัสดีครับ อันนี้ชื่อขนม บ้าบิ่นนะครับ
อันนี้คือขนมหม้อแกงแต่ก่อนเรียกว่าขนมกุมพม่านะครับ
อันนี้คือขนมข้าวปูมะพร้าวอ่อนค่ะ
ส่วนอันนี้คือขนมกล้วยกวนนะคะ
อันนี้คือเม็ดขนุนค่ะ
อันนี้คือขนมอาลัวนะครับ
อันนี้คือสับปะรดกวนนะครับ
ส่วนอันนี้คือขนมทองม้วนค่ะ
นี้ผมจะพามากินลอดช่องน้ำตาลข้น มีรสชาติหอมมันอร่อย ซึ่งน้ำตาลของเพชรบุรีมีรสชาติหอมแล้วก็อร่อย
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปกินไอติมที่ทำจากน้ำตาลโตนดแท้ๆกันนะครับ